สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูก3ตัวตรงกันอีกนะครับสำหรับในงวดของวันที่ 26 นะครับเนาะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละ1คอมเมนต์นะฮะพิมพ์กันเข้ามาว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยลงให้นะครับสูตรใหม่ก็ว่าเป็นสูตรใหม่นะฮะสูตรเก่าก็ว่ากันไปตามสูตรเก่านะครับลงงวดแรกเนาะเนี่ยก็ตามมา2 3 งวดแล้วเนาะก็เพิ่งจะมาเข้าตรงๆนะครับเนาะแต่ก็ที่มันหลุดไปเนี่ยมันก็ยังมาเลขเด่นบนอยู่นะครับมา8มา9มา5เนาะแล้วก็ล่าสุด3ตัวตรงๆแข็งๆนะครับเนาะอ่ะนะฮะคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยว่าผมลงให้ก่อนหวยออกเผื่อมีสมาชิกเข้ามาดูใหม่ว่าแม่นจังหลังหวยออกนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะวันที่23ก็ยินดีด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูใน2สูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็งวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับ นี่ สูตรนี้เนาะนะครับสูตรนี้ลงงวดแรก งวดแรกเนี่ย ก็นะครับหลัก10นี่ก็จะเป็นในที่3 3 4 0 1 2 0 1 2อ่ะเนี่ยมันก็ยังมี4นะฮะในที่ในเลขเด่นอยู่เนาะในสูตรนี้2ก็มาในหลักหน่วย นะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ชนกันนะครับมีในบนนะเพราะว่าสูตรนี้มักจะมาในบนนะครับไม่บนก็ไปในหลักร้อยเลยแหละนะครับนี่ก็มี4นะครับถ้าจับชนกันอยู่ในตรงเนี้ยนะก็บนเนี่ยมี3กับ4ก็จะได้เน้นนะครับเนาะเอาชุดที่มี3กับ4เนี่ย นะครับอ่ะมาดูในสูตรนะครับสูตร2ตัวตัวนี้ก่อนนะครับเนาะลงงวดที่2นะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะสำหรับในที่ ในหวยลาวเนาะ ก็ไปออกเลขทูบเนาะนะฮะเลขทูบที่ให้ไปใครที่เป็นแฟนๆ FC จงก็จะได้เลขทูบนะเลขทูบนี้ก็ขอหวยไทยนะฮะขอปู่หวยไทยนะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะผมเชื่อว่าสมาชิกน่าจะ หากันได้นะครับเนาะเลขทูบนะฮะ82นะครับ54นะก็ หลักหน่วยนะ มาหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูว่างวดนี้นะครับจะหลัก10เนี่ยจะมาไหมนะครับเนาะอ่ะก็ลงงวดที่2นะครับขอให้มาเลยแล้วกันนะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับมาทั้งในที่ใน6ตัวเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 5 1 8 2 5 4 5 1 8 ก็ย้ำว่านะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะนะครับเนาะสูตรหวยมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหาในหลัก10นะฮะนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่9นะครับแล้วก็หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่8 2หลักเท่านี้เลยนะครับ59เป็น45นะครับ1คูณ8ได้8เนาะก็5บวกกันกับ8เป็น13นะครับสูตรบอกลดแต้มจาก3ก็จะเป็น2นะครับ2กับ3 3กับ2นะฮะสลับในที่ในหลัก10นะฮะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนเนี่ยหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่2เนาะนะครับแล้วก็หลักพันคูณด้วย5ร้อยคูณด้วย5นะครับแล้วก็หลัก10คูณ5กับ3แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่2นะครับเนาะอ่ะนะฮะก็5 2เป็น10นะครับ8 5เป็น40เนาะแล้วก็2 5เป็น10 5 5เป็น25นะครับ25เนาะแล้วก็5 3เป็น15นะครับ4 2เป็น8นะครับก็จะจับบวกกัน5บวก5เป็น10ก็เหลือ8สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับก็จะได้ในที่ใน8 9 0 3ตัวเด่นพอนะครับและแล้วก็ได้แล้วนะครับในหลักหน่วยหลัก10หลัก10เป็น2แล้วก็3เนาะหลักหน่วยเป็น8 9 0นะฮะก็จะเป็นในที่3 2โอ้ยลงแล้วนะครับ2 3 8 9 0บางทีคิดสูตรมันก็เบลอเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> ลงลืมเหมือนกันนะครับบางทีนะครับเนาะถ้าคำนวณผิดยังไงขอโทษขออภัยด้วยนะวันที่26นะฮะวันจันทร์เนาะ นี่นะฮะวันจันทร์ก็ขอให้นะครับมาแล้วกันเนาะ เข้าแค่เลขเด่นนะฮะลงงวดแรกก็ถือว่าโอเคเนาะนะครับดีกว่ามันไม่มาสักตัวเลยนะครับเนาะอ่ะงวดที่2ขอให้เข้าแล้วกันหรือจะมาดูในสูตร3ตัวนะครับอ่ะเผื่อจะชนกันนะครับว้าวกันเลยเนาะในงวดที่แล้วนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกหรอกนะครับเนาะ คนทำยังไม่คิดว่ามันจะออกเลยนะครับเนาะ เข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับเนาะให้ไปในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ก็มา2นะครับหลัก10นี่ก็มา5หลักหน่วยนี่ก็มี4นะฮะก็3ตัวตรงๆเลยนะครับเนาะ นะลงมา3งวดก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะฮะสำหรับในงวดของวันที่26นะครับสูตรนี้อ่ะมาดูกันนะครับก็สูตร นี่นะฮะ ก็เอาผลในงวดที่แล้วเนาะนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน51 5 1 8 2 5 4ก็ขอให้เข้าอยู่แล้วกันเนาะ ใครไม่เคยถูก3ตัวเลยเนี่ย ก็ขอให้ถูกกันในวันนี้แล้วกันนะครับย้ำว่าใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับช่วงนี้ก็น้ำท่วมเนาะช่วยเหลือนะครับแบ่งปันนะครับน้ำท่วมภาคเหนือเนาะใครอาจจะบริจาคสิ่งของหรือทำบุญนะครับอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้ให้ที่ดีก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะฮะ หลักร้อยนะฮะก็หลักแสนดึงลงมาเลยนะครับก็คือ5แล้วก็คูณด้วยเลขคงที่5หลักพันคูณด้วย500คูณ50คูณ5หน่วยคูณ9เหมือนกันกับในงวดที่แล้ว5ดึงลงมาแล้วเนาะ55เป็น25 85เป็น40เนาะแล้วก็25เป็น10 55เป็น25นะครับเอาง่ายๆเลยแบบคูณเร็วๆเลยนะฮะถ้าตัวคูณกับ5มันเป็นเลขคี่นี่มันก็จะได้5ถ้าตัวคูณกับ5มันเป็นเลขคู่มันก็จะได้0นะครับ ถ้ามี5แบบนี้นะครับ49นะครับ49ก็จะได้ในที่ใน36นะใส่หลักหน่วยเนาะจะบวกกัน5บวก5เป็น15บวกกันกับ6เป็น11สูตรบอกลดแต้มนะฮะก็1เป็น0ส่วนในหลัก10นะครับหลัก10เรานำหลักแสนนะครับแล้วก็หลักพัน59เป็น45 89เป็น72จับบวกกันเป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8หลักหน่วยนะครับนำหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณ2กับ3 2 2เป็น4นะฮะ4 4 3นะครับเป็น12เนาะจับบวกกันก็นะครับจะได้ที่ใน6นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น7อ่ะได้แล้วนะครับล่าสุดนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับเนาะเอาเผื่อใครจับ3ตัวไม่เป็นจับให้หน่อยจับให้หน่อย นะครับเห็ดให้แล้วนะมาดูกันนะครับ3ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่1 0 0 7 6 0 7 7นะครับ0 8 6 0 8 7นะครับ1 7 6 1 1 7 7นะแล้วก็1 8 6 1 8 7อ่ะก็ให้ถูก3ตัวกันอีกแล้วกันนะครับ ถ้านะครับมันไม่เข้าก็นะครับก็นำไปตัดซื้อ2ตัวเนาะเผื่อมันจะมาล่างนะครับสูตรนี้ถ้าเท่าที่ดูกับในสูตรเมื่อกี้แล้วนะครับ ดูสูตรเมื่อกี้ <coughs> อ่ะก็มี8นะครับมี8มี8กับ0เนาะหรือเอาชุดที่8กับ0เนี่ย ก็ตัดตรงนี้ออกไปนะครับ หรือมันอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับเนาะนั่นแหละก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าจดไม่ทันอะไรยังไงหรือแคปไม่ทันก็กดนะครับย้อนหลังดูคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสูตร3ตัวเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ไหมนะครับเผื่อสูตรใหม่เนี่ยเผื่อมันจะมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรเก่าเนี่ยเผื่อมันจะชนกันนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันแล้วกันนะครับเนาะสูตรนะฮะ สูตร2สูตรเนี้ยผมว่าต้องตามต่อเนาะเพราะว่ามันก็เข้านะฮะ สูตรที่มี9นะฮะในบนในล่างเนี่ย อันนี้สูตร9บนในล่างก็งวดที่แล้วก็เข้านะเสียดายนะครับผมให้ไป2คู่เนาะ81ออกมา82นะฮะ <laughs> นะใกล้เคียงเลยนะครับเนาะงวดที่แล้วให้ไป53 59เนาะมา59งวดนี้ยาม9 2คู่นะฮะ ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะนะครับงวดวันจันทร์นี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปถัดไปแล้วกันเน้นๆ2คู่นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้สูตร3ตัวสูตรใหม่หรือสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะหากว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ